The Matter What Matters to You.
WHAT ศัพท์ Nothing much ได้ศัพท์จากข่าว
สวัสดีค่ะ พบกับมาอีกครั้งในรายการ WHAT ศัพท์นะคะ อย่างที่รู้กันเนาะว่าช่วงนี้โควิดทำพิษมาก เศรษฐกิจแย่ลง ประเทศไทยก็เลยต้องกู้เงินอย่างมหาศาล ซึ่งก็กู้เพื่อช่วยเยียวยาประชาชนเนาะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นที่เขาเคลมเอาไว้หรืออ้างหรือกล่าวเอาไว้นะคะ แล้วก็เป็นหนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ วันนี้ไมค์ก็เลยอยากจะมาสอนศัพท์ภาษาอังกฤษที่เกี่ยวกับการยืมเงิน กู้เงิน การเป็นหนี้ และบอกเลยว่าถ้ารู้ศัพท์เหล่านี้อาจจะทำให้การอ่านข่าวต่างประเทศที่เกี่ยวกับการใช้จ่ายในประเทศไทยสนุกขึ้นหรือเข้าใจมากขึ้นนะคะ โอเค เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คำแรกจะเป็นคำที่ใช้กันบ่อยมากในชีวิตประจำวัน ซึ่งก็คือคำว่า borrow B O R R O W borrow ซึ่งถ้าจะลองพูดเป็นประโยค สามารถพูดได้ว่า Thai government plans to borrow 500 billion baht to alleviate COVID-19 crisis. รัฐบาลไทยวางแผนไว้ว่าจะกู้เงิน 5 แสนล้านเพื่อช่วยเยียวยาปัญหาโควิดนะคะ หรือถ้าเป็นประโยคที่ใช้ในชีวิตประจำวันก็จะพูดประมาณว่า Hey, can I borrow some money? หรือจะพูดว่า Do you have a dollar I can borrow? ซึ่งถ้าจะตอบก็อาจจะพูดว่า Sure, I'll let you borrow a dollar. Of course, I can lend you $10. Bucks เนี่ยค่ะก็แปลว่าดอลลาร์นะคะ ซึ่งเป็นอีกคำหนึ่งที่เขาใช้พูดกัน ความจริงสองคำนี้ระหว่าง borrow กับ lend L E N D lend คนมักจะสับสนและใช้สลับกันบ้างเนาะ borrow เนี่ยมันใช้ตอนที่เราขอยืมเงิน lend เนี่ยเราจะใช้ตอนที่เราให้คนอื่นยืม borrow ขอ lend คือให้นะคะ ซึ่งมันจะไปลิงก์กับอีกคำหนึ่งที่ออกเสียงคล้ายๆกับ lend ก็คือ loan L O A N loan แปลว่าเงินกู้ หรือการให้ยืมนะคะ I would like to arrange a loan with the bank. I asked the bank for a loan. ซึ่งแปลว่าฉันขอกู้เงินกับแบงค์นะคะ พอพูดถึงการกู้เงินยืมเงินเนี่ย มันแปลว่าเราก็ต้องมีหนี้ใช่ไหมคะ ไม่ก็เลยไป search เว็บไซต์ต่างประเทศดูว่าเฮ้ยประเทศไหนตอนนี้มีหนี้เท่าไหร่กันบ้าง ซึ่งสิ่งที่เราเห็นในเว็บไซต์นี้มันจะมีคำว่า national debt per citizen ซึ่งถ้าแปลตรงตัวแปลว่าหนี้ของชาติต่อพลเมืองนะคะ แต่ว่าคำที่อยากให้รู้คือคำว่า debt D E B T debt แปลว่าหนี้นะคะ ซึ่งการออกเสียงเนี่ย คนมักจะออกผิดโดยการออกเสียงตัว B ไปด้วย ซึ่งที่ถูกต้องนะคะ คือไม่ต้องออกเสียงตัว B เพราะฉะนั้นเวลาพูดเนี่ยให้เหลือแค่เหมือน det debt ตัวอย่างประโยคก็คือ Thailand is in debt ตอนนี้ประเทศไทยกำลังมีหนี้อยู่นะคะ ความจริงคำนี้มี idiom เบาๆด้วยเนาะที่คนมักจะพูดกัน ตอนที่มีคนมาทำอะไรดีๆให้ หรือว่ามีเพื่อนมาทำอะไรดีๆให้เรา ซึ่งจะพูดว่า I am forever in your debt ฉันจะเป็นหนี้บุญคุณคุณตลอดไปอะไรอย่างงี้ โอเค ตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำว่ากู้เงินยืมเงินแบบเบื้องต้นแล้วเนาะ ก็หวังว่าจะได้ลองใช้ในชีวิตประจำวันเผื่ออยากเล่าให้เพื่อนชาวต่างชาติฟังว่าเฮ้ยประเทศเรา manage กันยังไง manage กันเก่งแค่ไหน แล้วก็รอคอยวันที่เงินที่ถูกกู้นั้นถูกใช้อย่างเป็นประโยชน์และทั่วถึงจริงๆนะคะ มารอดูกันค่ะว่ามันจะเป็นยังไงจะ effective แค่ไหนหรือมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะคะ เอาล่ะ ถ้าใครอยากเรียนรู้ศัพท์จากข่าวเพิ่มเติม ก็สามารถกลับไปฟังตอนเก่าๆได้นะคะ ใครที่กำลังจะเตรียมฉีดวัคซีน เราก็มีสอนคำศัพท์เกี่ยวกับวัคซีนด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไร ก็ติดตามรายการ WHATศัพท์ได้ทุกวันอังคารในทุกช่องทางของ The Matter Podcast ค่ะ แล้วไว้เจอกันนะคะ See ya!